สวัสดีครับมาอยู่กันกับ ParujCHANNEL อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเรามาเปิดแพ็ค Future กันดีกว่าสามแพ็คนี้นะแต่ผมจะเปิดแค่แพ็คเดียวนะครับนั่นก็คือ จริงๆเพื่อนก็น่าจะเดาๆกันถูกแล้วนะน่าจะเป็นแพ็ค Liverpool อยู่แล้วครับผมแพ็คนี้เนี่ยเรียกว่านักเตะโหดกันมากนะซาร่ามาเน่อาโนนี่เก้าแปดโหเรียกว่าแพ็คนี้นี่เก้าแปดเพียบนะผมซาร่ามาเน่นะครับผม อาโนเนี่ยบางที่ก็บอกว่าเก้าเก้านะอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดคลิปนี้ได้นะเดี๋ยวจะอัพตันให้ดูนะครับเตียโก้เนี่ยเก้าเจ็ดนะคาบักก็เก้าเจ็ดนะครับผมนัทฟิลิปเน่บอลทองนะบอลทอง โอเคครับตามนี้นะนี่ครับมีเดียโก้โจต้าด้วยค่าพลังเก้าเจ็ดนะเรียกว่าเยอะเยอะหมดเลยครับแพ็คนี้ Liverpool แล้วก็น่าจะมาเป็น Future ครั้งสุดท้ายของ Liverpool แล้วด้วยนะเพราะว่าลีกได้ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอเคครับดักได้มาเน่นะมาเน่ซาร่า ไปครับไปที่เกาะอังกฤษนะ ขอมาเน่แล้วกันเพราะว่าผมยังไม่มี Future มาเน่นะ เบอร์ยี่สิบเหรอ อืมโจต้าเปล่า โอ้ใช่ครับผมเดียโก้โจต้าว่ะนักเตะใหม่ของ Liverpool ซะด้วย เรียบร้อยครับเดียโก้โจต้านะ ไป คนต่อมาเลยครับ จริงๆผมมีอาโนเก้าแปดอยู่แล้วนะแต่ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เก้าแปดหรือเก้าเก้าคือแต่คิดว่าน่าจะเก้าแปดนะอาโนไม่น่าจะไปถึงเก้าเก้านะครับ ถ้าเกิดก็เป็นอาโนเก้าแปดเนี่ยผมไม่อยากได้นะโอ้โหซ้ำเลยครับ ได้โจต้าซ้ำนะ ดวงซวยจริงๆโอ้ตอนแรกดีใจนะได้โจต้าเพราะยังไม่มี Future ของโจต้านะ มาที่สุดท้ายครับ ขออย่าซ้ำแล้วกันนะถ้าซ้ำเป็นโจต้านี่แย่เลยนะเอาไปเทรดได้เลยนะ เออไม่ใช่โจต้าแล้วอาจจะเป็นอาโนนะครับอาจจะเป็นใช่ฮะใช่อาโนครับผม มาถ้าเป็นอาโนเนี่ยเดี๋ยวอัพตันให้ดูเลยนะครับว่าเก้าแปดหรือเก้าเก้านะครับเก้าแปดหรือเก้าเก้า ไปครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าตานักเตะนะเสียดายนะได้โจต้าซ้ำนะน่าจะเปลี่ยนโจต้าเป็นซาร่าหรือไม่ก็มาเน่นะโอ้โหเสียดายนิดนึงครับ ล็อกโจต้าไปก่อน ล็อกอาโนด้วยนะครับเดี๋ยวอัพตันให้ดูด้วยนะครับอัพตันให้ดูนะ อัพตันโจต้ากันก่อนละกันเดี๋ยวค่อยดูกันไปนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนตันเลยก็ได้นะ ไปครับเดี๋ยวเราตัดไปดูตอนตันเลยนะ อ่ะเรียบร้อยผมตันไปที่เรียบร้อยนะสำหรับเดโก้โจต้าเมื่อกี้ผมพูดผิดนะเมื่อต้นคลิปโจต้าตันอยู่ที่เก้าสิบหกนะครับผมไม่ใช่เก้าสิบเจ็ดนะเออผิดนะครับผมผิดนะโจต้าตันเก้าหกโอเคครับมา คนต่อมาก็อาโนนะครับเดี๋ยวอัพตันไปเลยนะคลิปนี้ มาครับเดี๋ยวเราตัดเข้าไปดูตอนตันเหมือนโจต้าเป๊ะเลยนะ เรียบร้อยครับผมตันไปที่เรียบร้อยนะสำหรับอาโนตัวนี้เก้าเก้านะผมไม่ใช่เก้าแปดนะเออแหล่งข้อมูลผิดนะครับผม ก็อาจจะเป็นช่วงท้ายของซีซั่นนะก็เลยแบบว่าข้อมูลอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะครับอาโนตัวนี้เก้าเก้าอ่ะเดโก้โจต้าเก้าหกนะจริงๆที่ดูมาตอนแรกเหมือนว่าเดโก้เก้าเจ็ดนะแล้วก็อาโนเก้าแปดนะครับเอ้ยเรียกว่าอาโนโหดกว่าที่คิดนะ ไปครับเดี๋ยวเอาเข้าทีมกันเลยแล้วกันนะโอ้โหค่าพลังขนาดนี้ครับ เนี่ยผมมีตัวเก้าแปดอยู่แล้วนะครับสำหรับอาโนโอ้เก้าเก้า เยอะมากนะสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังนะครับค่าพลังเก้าเก้านี่คือเยอะมากนะ เรียกว่ากองหลังเก้าเก้านี่คือหายากมากเกมนี้นะครับเดียโก้โจต้าอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ครับโจต้าอยู่นี่นะเดี๋ยวเอาเข้าแทน เข้าแทนอ่ะ เอาไปแล้วครับโจต้า เรียบร้อยครับผมสำหรับ Liverpool นะได้แค่สองคนนะครับเพราะว่าซ้ำไปคนหนึ่งก็คือโจต้ากับ นี่ฮะอาโนแต่ว่าตัวนี้โหดมากนะอาโนเดี๋ยวดูค่าพลังกันนิดนึงนะครับนิดนึงนะโอ้โหเก้าเก้าหมดเลยว่ะส่งสั้นเปิดบอลเก้าเก้าหมดเลยนะครับ ปั่นโค้งเก้าเก้า speed เก้าห้านะ speed ต้นเก้าเอ็ด kicking power เก้าห้า โอ้โห stamina เยอะด้วยครับเก้าเจ็ดนะเรียกว่าค่าพลังแต่หลักเก้าสิบเยอะมากครับ ball control เก้าห้า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆเปิดแล้วได้ใครก็มาคอมเมนต์พูดคุยดูได้นะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้โหอาโนเก้าเก้าเยอะมากครับผม